วิดัสสวัสดีทุกคนสมาชิกเจ้า G เจ็ด เจ็ด opk นะครับก็ไม่ต้องถามว่าวันนี้อยู่ที่ไหนเราอยู่กันที่ปลายโคลงเนาะ เออ ขาขึ้นผมจะไม่อ่านนะเพราะมันลำบากเกินไปแต่ว่าก็สวยจะได้นะแต่ผมจะตอนลงเลยก็แล้วกันเนาะ ดูบรรยากาศนี่สิครับ ด้านล่างผมได้ยินเสียงน้ำตกด้วย เป็นอะไรที่ เจ็บ อะไรที่สุดยอดมากๆ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะอู้ธรรมชาติ จะไว้ว่าตอนนี้เนี่ยขอดูเวลาก่อนนะแป๊บหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็เก้านาฬิกานาทีอะ ผมรู้สึกว่าในนี้ก็ยังเย็นอยู่ดีเนาะเออเพราะมันเป็นป่าด้วยไง เออ นี่เป็นรอยถนนด้วยนะถนนปูน แบบโง่ๆ ก็อยากจะบอกว่าขาขึ้นเนี่ยก็เป็นเออ วิวน้ำตกที่สวยอยู่นะ เออ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ขึ้นไป ที่เขื่อนเลยเนาะเออมันมีเขื่อนด้วย เขื่อนนี่มันจะสวยมากๆเลยนะให้ตัดแต่ตรงเดินนี้เลยนะแป๊บนึงจากที่เราเดินมาแล้วก็ยังไม่ถึงเขื่อนเนาะ ก็ยัง มาชวนคุยก่อนนิดๆหน่อยๆนี่ก็ตีเก้าสิบนาทีแล้วตอนนี้มันก็ ยังไม่มีแสงแดดเลยเนาะ บรรยากาศก็สบาย ก็อยากจะบอกว่าบนครัวนี้เนี่ยมีคนมาตัดยางโดยเฉพาะ พวกสาไก่นะ สาไก่เฉยๆเออสาไก่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีบัตรประชาชนก็มีรถเหมือนเราเลยเนาะ เหนื่อย โอ้ ดูด้านล่างนั่นสิก็จะไม่เห็นนะผมเห็นเลย เพราะกล้องมันกากไง เออ อ่า เหนื่อยเชี่ยมัน ก็มาชวนคุยก่อนแล้วเนาะสำ สำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยเพลงคิดยังไงก็เดี๋ยว ผมขอร้องอย่างนะเห็นหน้าปกเนี่ยมันจะอัดก๊อบก๊อบหน่อย เพลงก็ ก๊อปมามากนี่แหละ แต่ผม ผมว่าทุกคนควรจะ ต้องดูให้จบนะเออ ดูให้จบ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วทุกคนจะหาว่าผมก๊อปจ้องจ้องจ้องหนึ่งมาเนาะ ซึ่งเพลงเนี่ยผมก็ก๊อปหน้าปกก็ก๊อปนะ แต่ แต่ตอนตายตายเนี่ยอาจจะไม่นะ เออ มันจะใส่รวมไปเยอะหน่อยก็ทุกคนก็ไม่ว่ากันนะ อู้ ดูดูเขาตรงนู้นสิครับ นี่เราขึ้นมาสูงมากเลยนะเนี่ย เออคง ข้างล่างตรงนั้นเป็นป่ายางด้วยนะผมจะเชี้ดูเลยนะ ดูมือผมไม่ดีนะ นู่น ดูเป็นป่ายางเลยเนาะ อู้นี่แสดงว่าเราขึ้นมา ขึ้นมาค่อนข้างจะสูงเลยเนาะได้ยินเสียงน้ำตกอีกแล้ว ในคลิปมาดูจะได้ยินไหมเนาะ ผมเลยสงสัยเหลือเกิน เอาล่ะเรือข้างหน้าเริ่มเห็นแสงแดดแล้วเนาะ เนี่ยเป็นทางขึ้นเลยนะ ผมอาจจะไม่รู้นะว่าผิดกฎหมายมาปลูกบนนี้เนี่ย แต่ก็น่าจะไปจดทะเบียนแล้วล่ะ เนาะเออ ก็น่าจะไปจดทะเบียนแล้วเนาะ ถ้ากูไม่จดป่านนี้ก็โดนจับไปนานแล้วล่ะ ดูตรงนี้สิเมื่อก่อนไอ้ผมทายนะ อาจจะเป็น เป็นควนสูงกว่านี้อีกเนาะ ก็เลยแต่งให้มัน นี่ไงเป็นตาแบบนี้ไงโอ้ย เอ้ยทุกคนนั่นนั่นน้ำตกใช่ไหม ทุกคนจะไม่เห็นนั่นแต่ผมเห็น ได้ยินได้ยินเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินเสียงใกล้มากเลยเนาะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เนาะ ผมก็แค่อยากจะพาทุกคนมาเที่ยวกับ ที่ที่น่าอัศจรรย์ อัศจรรย์เหรอ เออช่างหัวเถอะ เอาเราได้ยินเสียงน้ำตกใกล้มากเลยเนาะ น้ำตกหรืออะไรนะอู้นู่นไง อู้เราอินตาลมด้วยตรงนี้ เฮ้ย มันไงทุกคนด้านล่าง อู้เป็นน้ำเลยโน่
ไม่คิดหรอกเด้อ
ไม่เดินใต้เรื่อยๆ อู้ลมลมเย็นสบายมาก ไอ้ตรงนั้นเป็นวังเลยครับ น้ำเขียวปึดเลย มีปลาด้วย ก็ตัดก็ตัดตรงนี้ก่อนนะแป๊บหนึ่งเอาละเราได้ทำการตัดมาถึงเขื่อนแล้วนี่ไงสภาพเขื่อนอู้มีปลาเต็มไปหมดเลย อู้ปลานู่มีปลาตรงด้วย นั่นไงอู้
ไม่ก่อนได้เดี๋ยว
ฮะ
ไม่ก่อนเลย
เก้าสิบอ่ะ
ไม่บอกว่าไม่ผมไม่ไปได้เนาะ
เอ๊ะ
ไม่ใช่เดี๋ยว
นี่ไงทุกคนเขื่อนนู่นตรงนู้นน่ะ จะกักเก็บน้ำเอาไว้ ฮะ มีปลาเต็มหมดเลยนะ สภาพน้ำก็สวยมาก แต่มีพวกสาหร่ายขึ้นเยอะไปหน่อยนะ แต่ตัวผมไม่ชอบสาหร่ายเลยนะเพราะมันดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ทุกคนผมก็ไปที่ร่มก่อนถ่ายรูป ถ่ายรูปก็กดเอาแป๊บตึงเนาะ ได้ไหม โอ้ยรับรูปแล้วกันเนาะ
เดินแต่ริมนี้ก็ไม่เดินตรงตกไปวะ
ติดทุกซอกทุกมุม ขอเช็คดูหน่อย เออไม่รู้ว่าจะเดินได้ไหมเดี๋ยวก็ตัดก่อนแป๊บนึงปรากฏว่าเมื่อกี้เดินไปไม่ได้ก็ตรงนี้คือโครงการชลประทานขนาดเล็กเนาะ ดูก็ดูก็อ่านเอาเองนะ หรือประมาณนั้นโครงการอันดับเนื่องมาจาก พระราชดำรัส อู้ ตรงนั้นก็มีคิวอาร์โค้ดได้สแกนเดี๋ยวขอตัด อีกละกันได้แป๊บนึงตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันจะติดตามากเลยเนาะ สวยใช้ได้เลยนะเป็นลำธารเล็กๆเนี่ย ก็มีปลาเยอะแยะนะ ตอนที่ผมยังไม่ตายก็มีปลาเยอะๆพอผมตายแล้วมันสูญหายไปหมดเลย ไม่เข้าใจว่ามันเกลียดมนุษย์ขนาดนั้นเลยหรือว่า ฮะ เออตรงนี้ก็เป็นสวนยางคนอีกแล้ว มันมันเยอะจังวะ เดินตามทางไปเรื่อยๆ แต่ก็เจอเองแหละเนาะ โอ้ นี่คือรากยางใช่ไหม ดูไปเป็นขั้นบันไดเลย คนขุดก็ ความคิดสร้างสรรค์เยอะดีนะ อ่านี่ไง ธรรมชาติที่แสนสวยของโลกของเราบ้าหรือเปล่าเพ้อไป จะบอกว่าด้วยว่าถ้าฤดูฝนเนี่ยมันจะขึ้นยากมากเลยเนาะแล้วก็มี ทากเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอี โสโครก และหลายคนที่อาจจะไม่ชอบแมงมุมก็เยอะด้วยนะโดยเฉพาะแมงมุมตาลันตูล่าหรือแม่บึ้ง ใช่ฤดูฝน ผมเคยมาตอนนั้นก็มันเออผมเดินไปเจอพอดีเลยนะผมก็ฆ่ามันตายเลย ทุกคนไม่ต้องถามหรอกเพราะอะไรผมเกลียดแมงมุม ขยักขยง เออเป็นบ้านคน เออคลิปนี้ก็ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดจะตอนลงเลยนะเดี๋ยวตัดไปตอนลงเลยเนาะหลังจากที่เราบอกทุกคนว่าจะปามันดูน้ำตกตอน ตอนขาลงนี่ไงปามันดูแล้วไม่ใช่น้ำตกหรอก หรือเปล่า ดูนะนี่มันเป็นจันแบบว่าสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะ เดินไปให้ดูใกล้ๆอู้สวยมากเลย ดูทีนี้ก็เป็นมังอาบได้นะ อาจจะมี ไม่รู้อย่ามีปลาไหมเนาะ บอกบอกได้เลยว่าบนบนนี้เนี่ยสวยมากเลยธรรมชาติเยอะแยะ ตอนนี้ก็ สิบ สิบสิบสี่สิบ สี่สิบแล้วเนาะ โอ้ ไอ้ได้กล้องเต็นกลองมันเจงไง
ไม่รู้วิดีโอ
กลองกาก อู้ เป็นจันเป็นจันเลย
ไปเลยไหม
ฮะ
เก็บล็อกตัวเนี่ย ไปเลยไหม
ดูนี่สิครับมันสวยมากๆมีต้นไม้ยักษ์ด้วย ต้นไม้นี่เกือบจะ ผมว่าน่าจะพ้นหนึ่งร้อยปีแล้วเนาะ ด้วยความที่มันใหญ่มากๆ เราเดินมาดูตรงนี้กันดีกว่า อู้สวยมากๆ ดูสีน้ำนี่สิครับมัน ใส สีน้ำอย่างใสเลยครับมีปลาด้วย นี่คือธรรมชาติของบ้านเรา เขาตรัง เขาตรัง โอ้พอลมพัดแล้วเย็นสบายมากๆเลยครับ ดูหินงอกหินย้อยนี่สิครับหิน คือแบบว่าหินมันสวยมากเลยนะครับหิน ข้างบนนั่นเป็นวังนะผมจะไม่ขึ้นไปเพราะขี้เกียจ ขี้เกียจจะขึ้น เอาล่ะ นี่ไงครับ สิ่งที่ผมสัญญากับทุกคนไว้ว่าผมจะพามาดูวิวสวยๆ นี่เลยครับไม่ใช่วิวหรอกนะแต่ว่า มันคือสถานที่สวยๆเอง โอ้ ถ้าใครอยากจะมาตายเนี่ยบอกเลยนะ แต่ผมจะติดต่อคนไว้ให้ มั้งนะ สวยมากดูดิครับตรงน้ำตรงตรงนี้ ผมอย่างชอบเลย เอ้ยน้ำเย็น เย็น อะ เดินแป๊บหนึ่ง สองนาทีแล้วผมมาถ่ายอยู่
นี่น่าเนาะ
ฮะ
นี่เนาะ
เดินขึ้นเหรอ ขึ้นสักหน่อยละกัน นี่ครับบุคคลที่พาผมมาเที่ยว ดูความแข็งแรงและทนทานของไม้นี่สิ นี่ครับตรงนี้เป็นวังสวยมากๆเลยนะ ตรงนั้นก็
การเดินขึ้น
ฮะ
การ
กล้องคุณภาพไม่ดี
มาตกตั้งตัวตั้งตายเดี๋ยวมันขึ้นเวลามันเจ็บแต่มันเจ็บมาแล้ว เอาสิ
เดี๋ยวก็ตัดแป๊บนึง โอ้ผมลืมว่าผมกำลังถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับมุมกล้องแป๊บ ขอไปถ้ากล้องกากๆยังไงก็ขอไปด้วย นู่นกล้องวนตรงนู้น ไม่รู้จะมีทางขึ้นไหมถ้ามีทางผมจะขึ้นไปดูนะ ตรงนี้เนี่ยผมเกือบตกนะนึกว่าไม่มีน้ำน้ำใสมากๆใสแบบว่า ใสแบบว่าเหมือนจะไม่มีน้ำอยู่เลยนะ สวยมากๆเลยนะ ถ้าทุกคนอยากจะเห็นแบบนี้ก็อนุรักษ์ป่าไม้เอาไว้เนาะ เออมาพูดปล้ำตำเพลงอะไรอีกเลยเนี่ยกู ไอ้ตรงนี้น้ำหายไปไหนหมด ตรงนี้มันมีน้ำแล้ว โอ้ย อะไรวะ อะไรเทงวะ มันจะเป็นน้ำแล้วมั้ง ก็อย่าไปถือสาเรา เราเดินแบบไม่ดูเอง เออ ก็ คงจะไปโทษธรรมชาติไม่ได้หรอก ฮะ ตรงนี้ก็เคยมีน้ำแต่ไม่มีน้ำเนี่ยผมจะลงแล้วนะ เพราะจะถึงเวลากลับแล้ว เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยถ้าได้มาอีกก็ผมจะขึ้นไปตายเลยนะ ถ้าได้มาอีกแล้วนะ ก็อยากให้มาอีกคอมเมนต์ ผมจะมีใครคงจะไม่มีใครดูหรอก
ได้มาเลยได้แต่ตาย
ฮะ
จะได้ยินแล้ว
ก็เราดูเป็นป่าตรงนี้ก็มีน้ำ
มาเร็วมาเร็ว
น้ำจะแห้งอีกไหมไม่รู้ ตรงนู้นก็สวยมากๆเลย ถ้ามาแล้วก็ควรจะใส่ รองเท้าบูทนะเพราะผมใส่รองเท้าเตะไง ภาษาใต้คือเกือกบอก
โอเค
ถ้าได้เห็นนี่สวยมากๆเลยนะในกล้องก็เห็นเลย แล้วใครมาทิ้งขยะไว้ตรงนี้อีกเหรอ ดู ขยะ นี่ครับน้ำใสมากๆเลยทีแรกผมนึกว่าไม่มีน้ำนะเพราะน้ำมันใส น้ำบริสุทธิ์ สะอาด มีปลาเต็มไปหมดเลย ขอเดินแป๊บ เดิน เดิน ว้าว ตรงนี้ก็เป็นวัง ไม่ลึกมาก หรือเปล่า น้ำใส ใสจังใสมากๆ ใสมากๆ แล้วก็จะครับผมขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแป๊บ โฟกัสที่กล้อง เออถ่ายแล้ว ตรงนี้อีกด้วยถ่ายไว้เลย ถ่ายไว้หมด ถ่ายเลยได้ถ่ายไว้หมดเลย เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะขอสองสามเลยก็พอไม่ต้องเยอะอะไรมากปานนั้น ก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การพาเที่ยวก่อนแบบเต็มก้อนนี้ครับ